พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวมอเตอร์ไซค์แบบครูเซอร์ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ว่ากระแสความนิยมรถมอเตอร์ไซค์แบบครูเซอร์นั้นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ก่อนหน้านี้เมื่อกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในช่วงหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั้น Kawasaki ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์รุ่นบอสขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี และ Honda ได้มีการแนะนำ Phantom สอง จังหวะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ภายหลังปรับเครื่องยนต์เป็น สี่ จังหวะ ขนาด สองร้อย ซีซี ออกมาแข่งขันกับ Kawasaki Boss อย่างเข้มข้น ทั้งสองค่ายต่างมีแฟนคลับนะครับให้การสนับสนุนเป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้น มีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทั้งคาราวานท่องเที่ยว รวมกลุ่มจัด meeting เป็นประจำทุกเดือน มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ ปรับปรุงดีไซน์กันหลายครั้ง จนกระทั่งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ กระแสนิยมรถมอเตอร์ไซค์แบบครูเซอร์ก็ลดหายลงไป มีมอเตอร์ไซค์แบบ automatic ขึ้นมาแทนที่ รวมถึงมินิสปอร์ตและสปอร์ตรุ่นใหม่เข้ามาเสริมตลาดอย่างต่อเนื่อง สิบ ปีที่หายไปของกลุ่มมอเตอร์ไซค์แบบครูเซอร์นั้น แฟนคลับของ Honda Phantom ทั้ง Kawasaki Boss ต่างก็ร้องเรียกหามอเตอร์ไซค์แบบครูเซอร์ จนกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาในงาน Motor Expo ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น Kawasaki ได้มีการแนะนำรุ่น Vulcan S ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์เครื่องยนต์ สอง สูบเรียง บล็อกพื้นฐานเดียวกับรุ่นของ อี อาร์ หก เอ็น และ Ninja หกห้าศูนย์ รวมถึง Versys หกห้าศูนย์ ที่ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์แบบเดียวกันนะครับ สอง สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี แต่ Vulcan S นั้นเน้นเรื่องของแรงบิด เรื่องของรอบต่ำและรอบปานกลาง ไม่เน้นเรื่องของแรงม้าสูงสุด ดังนั้นนะครับแรงม้าที่ทำได้เพียง หกสิบเอ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งน้อยกว่า อี อาร์ หก เอ็น และ Ninja หกห้าศูนย์ ถึง สิบเอ็ด ตัว Kawasaki นั้นเปิดราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งปีต่อมานะครับ ในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ในรุ่นของ เอส อี นะครับ รุ่นพิเศษ มีให้เลือก สอง แบบ สอง ราคานะครับ หลายคนก็เลยสอบถามเข้ามาว่า อนาคตจากนี้ไปการแข่งขันในกลุ่มของมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์นั้นจะมีหรือไม่อย่างไร ต้องบอกเลยครับว่าเรามีโอกาสลุ้นกับความเคลื่อนไหวของ Honda ในตระกูล ห้าร้อย ซีซี ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาของการพัฒนามอเตอร์ไซค์กลุ่มสปอร์ต ห้าร้อย ซีซี ของ Honda นั้นประกอบไปด้วย ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ในแบบ Adventure ซึ่งถ้า Honda จะนำเครื่องยนต์ของชุดนี้นะครับสองสูบเรียง ห้าร้อย ซีซี มาทำเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์อีกหนึ่งรุ่น ออกมาแข่งขันกับ Vulcan S ในราคาที่ย่อมเยาวกว่านะครับถูกกว่า แม้ว่าเครื่องยนต์จะมีแรงม้าแรงบิดที่น้อยกว่า แต่ว่านะครับด้วยรูปโฉมดีไซน์ ความทันสมัย และราคาที่อยู่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ถูกกว่า Vulcan S ถึง เจ็ดหมื่นแปดหมื่น บาทเลยทีเดียวครับ ถ้า Honda สามารถทำได้ในราคาตรงนี้นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท กับ Shadow ห้าร้อย ซีซี รุ่นใหม่ ผมเชื่อว่านะครับการแข่งขันในกลุ่มของ Cruiser ขนาดกลาง จะมีความเข้มข้นมากขึ้น และยอดขายโดยรวมทั้งสองค่ายจะมีการปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ขณะนี้นะครับยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า Honda จะทำหรือไม่กับมอเตอร์ไซค์ครูเซอร์ขนาด ห้าร้อย ซีซี แต่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลล่วงหน้าให้ทราบกันก่อนครับว่า ถ้า Honda จะทำนั้นคงไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใดนะครับ จากนี้ไปเราต้องติดตามความเคลื่อนไหวของ Honda อย่างใกล้ชิดว่า Shadow ห้าร้อย ซีซี นั้นจะมีจริงหรือไม่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ